สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ค่ายพานุรังสีจังหวัดราชบุรี กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาหุรถไฟ อี พี นี้มาชมกับขบวนรถนำเที่ยวที่ ห้าหนึ่งแปดสาม และขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom ผ่านสะพานขึงรถไฟ บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ ตอนนี้แอดมินได้อยู่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดราชบุรีนะครับ กับสะพานขึงรถไฟแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย วันนี้บรรยากาศจะอึมครึมนิดนึงนะครับ มาแล้วครับกับขบวนรถที่ห้าหนึ่งแปดสาม วันนี้เป็นชุดที่สองด้วยนะครับ กับขบวน เก้าเจ็ดห้า ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางราชบุรี ชุดรถนำเที่ยวที่ห้าชุดที่สองนะครับ ผ่านไปอย่างสวยงามเลยทีเดียว วันนี้แอบเสียดายนะครับ บรรยากาศจะอึมครึมสักนิดนึงนะครับ วันนี้ ช่วงนี้มีพายุเลยจะอึมครึมนิดนึง ชมด้านนี้สักหน่อยนะครับ กับขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ต้นทางยะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว วันนี้ทำขบวนโดย คิว เอส วาย ซะด้วย มุมเสยครับมุมเสย ตามกันมาติดๆเลยนะครับ กับขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom กับขบวน เก้าหนึ่งสาม ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางหัวหิน กับขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom สวยงามนะครับ แต่เสียดายแสงแดดไม่สาดส่องสักหน่อย ส่งท้ายนะครับ ตามมาติดๆเหมือนกันเลย ขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom ย้ายไปวิ่งทางล่องแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ กับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่ สี่สิบสาม ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุราษฎร์ธานีนะครับ วิ่งไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตามและติดตามคลิปใหม่ใน อี พี ต่อไปกับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุรถไฟ สวัสดีครับ